สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรให้กับ FC แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตคิวงานของน้องกีตาร์น้องกีตาร์เตรียมตัวขึ้นเวทีแสดงสดกับมินิคอนเสิร์ตกับ2คิวงานในวันนี้และวันพรุ่งนี้วันนี้น้องกีตาร์ต้องเดินทางเข้าสู่เมืองส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมันจังหวัดนครปฐมเป็นงานที่ครัวลุงนงอำเภอบางเลนเวลาขึ้นเวที 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา FC แฟนคลับอำเภอบางเลนและพื้นที่ใกล้เคียงไปส่งกำลังใจให้กับน้องกีตาร์กันเยอะๆนะครับส่วนคิวงานในวันที่ 13 นี้เป็นการสำรองคิวที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรต้องรอน้องกีตาร์อัปเดตอีกทีนะครับส่วนโพสต์ล่าสุดของน้องกีตาร์น้องกีตาร์สายบุญจริงๆเลยนะครับน้องโพสต์ภาพอยู่ที่วัดวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามเพื่อไปกราบไหว้ขอพรให้เป็นสิริมงคลความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในสิ่งที่หวังและปรารถนาก็ขอให้น้องกีตาร์เฮงๆปังๆรวยๆไปงานไหนมาลายล้นคองานนั้นนะครับเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีกีต้าร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีต้าร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ